สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาฝากกันแต่ละค่ำคืนนะครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็นสามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับผมเลือกเอาเกมเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับฟุตบอลเพลย์ออฟเลื่อนชั้นของเซเรบีอิตาลีนะครับเป็นเล่นแบบเย่าเยือนนี่เป็นนัดแรกครับมอนซ่าอันดับสี่จากฤดูกาลปกติจะเปิดบ้านเจอกับปีซ่าอันดับสามจากฤดูกาลปกติครับมอนซ่าเนี่ยมีคู่กันหน้าเป็นดานี่โมต้าเล่นกับคริสเตียนกิดเดียนะครับฝั่งของปีซ่าก็มีจอชพุตกัตเล่นกับเออร์เนสโตตอเกครอสนะครับเจอกันในฤดูกาลปกติปรากฏว่าปีซ่าเอาชนะไปกลับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้มอนซ่าเป็นต่อเล็กน้อยเหตุผลเพราะว่าเล่นในบ้านนะครับคือผมมองว่าแม้ว่ามอนซ่าอันดับจะดูแย่กว่าแล้วก็ head to head เป็นรองแต่ว่าพอมาถึงเกมเพลย์ออฟนี่เกมเจ้าบ้านเล่นก่อนมักจะได้เปรียบและกุมความได้เปรียบก่อนนะครับดูแล้วผมว่าโอกาสที่จะจบลงด้วยชัยชนะมีสูงมากนะครับสกอร์ที่เป็นไปได้มอนซ่าจะเปิดบ้านชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดังนั้นคืนนี้คอนเฟิร์มไปที่มอนซ่าครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันจะเกิดเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็ลืมครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดได้ในทุกช่องทางเลยนะวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยของเดนมาร์กนัดชิงชนะเลิศนะครับสองทุ่มตรงครับโอบีโอเดนเซ่นะครับจะเจอกับมิดทิลแลนด์โอเดนเซ่ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับส่วนมิดทิลแลนด์ชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครจากห้าเกมหลังสุดฟอร์มดีมาก Head to Head มิดทิลแลนด์ดีกว่าโอเดนเซ่เล็กๆครับชนะสองเสมอสองแพ้โอเดนเซ่ไปหนึ่งเกมจากห้านัดล่าสุดที่ดวลกันนะตัวผู้เล่นนะครับโอเดนเซ่วันนี้ครับแคสเปอร์ลาเซนเยนส์โทมัสเซนแล้วก็บัสคิมคาดรีนะครับส่วนมิดทิลแลนด์ครับมีเฮนริกดาวสการ์ดเอวันเดอร์กองกลางบราซิลนะครับและกองหน้าใช้อันเดอร์สเดรเยอร์คู่นี้มิดทิลแลนด์บังคับชนะหนึ่งประตูแฟนๆจะเฮหนึ่งแขนสองประตูขึ้นไปเฮเต็มๆและพวกเขาจะเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยของเดนมาร์กด้วยแต่ถ้าเสมอพังทั้งแถบซึ่งที่เราดูแล้ว ในเก้าสิบนาทีโอกาสที่มิดทิลแลนด์จะเก็บได้เลยเนี่ยมีสูงนะครับพวกเขาดูดีกว่าโอเดนเซ่ชัดเจนครับแข่งสนามกลางด้วยเนาะหนึ่งประตูกับแชมป์ไม่น่าหนีทางทีมทางด้านของมิดทิลแลนด์กันแล้วกันสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับมิดทิลแลนด์เอาชนะโอเดนเซ่ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นที่เด็ดเจ๊ดำมองไปที่มิดทิลแลนด์ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับติดตามพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดได้ในทุกช่องทางเลยนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับตัวนี้หนึ่งคู่เนี่ยเรื่องมาจากลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นรอบเพลย์ออฟนะครับเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับเวลาเที่ยงคืนตรง เราจะไปดูโอแซร์ครับทีมอันดับ สาม จากลีกเดอร์สนะครับวันนี้จะเจอกับทางแซงเอเตียงทีมอันดับ สิบแปด จากลีกเอิงนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นโอแซร์เอาชนะ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับโอแซร์ต้องบอกว่าเยี่ยมเลยนะครับชนะ สาม เสมอ สอง ไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดเสมอทางโซโชสมา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางแซงเอเตียงเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ไม่มีชนะเลยนะครับเกมล่าสุดเสมอนองมัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับโอแซร์วันนี้ตรงกลางจะมีทางบิรามาตูเร่ครับหน้าเป้าจะใช้เป็นทางแกตองชาบองนีเยครับส่วนทางแซงเอเตียงจะมีทางมาดี้กามาร่าครับปั้นเกมครับหน้าเป้าจะเป็นทางวาบิสคาสลีนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอแซอยู่ในช่วงที่ฟอร์มต้องบอกว่าอยู่ในช่วงมาตรฐานสูงเลยนะครับวันนี้มาไม่กลัวแน่นอนนะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยต้องมาเจอกับทางแซงเอเตียงที่ฟอร์มแย่มากๆครับไม่ตกชั้นไปเลยก็ดีกว่าก็ยังถือว่าโชคดียังได้โอกาสมาเพลย์ออฟนะครับเพราะฉะนั้นดูแรงจูงใจและการขึ้นการจะเลื่อนชั้นเนี่ยผมมองว่าแรงจูงใจมีมากกว่าแถมเล่นในบ้านด้วยโอแซไม่ได้เป็นรองครับผมมองว่า วันนี้จะใส่เต็มแล้วก็จะเฉือนเอาชนะแซงเอเตียงไปในท้ายที่สุด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆก็เชิญตรงนี้เลยครับกูรูยูไนเต็ดมีพวกเราสามประสานคอยเปิดป้อนข้อมูลดีๆคุณจากตรงนี้ทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมและขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ